น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ คิดดีมีสุข Channel วันนี้ ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง การเงินติดขัด ชีวิตย่ำแย่ หลับตาว่าสั้นๆก่อนนอน คาถาเรียกเงิน สวดทุกวัน บุญหนุนส่ง ได้ผลเกินคาด คุณผู้ฟังคะ คาถาเรียกทรัพย์ ไม่ใช่เรื่องราวการขอพร ปาฏิหาริย์ แต่เป็นบทสวดที่ช่วยเสริมขวัญกำลังใจ ให้คนทำมาหากินทุกคน ซึ่งคนไทยส่วนมาก ก็จะมีความเชื่อกันว่า หากสวดภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ควบคู่กับการปฏิบัติตน อยู่ในทำนองคลองธรรม ก็จะช่วยให้ชีวิตประจำวันราบรื่น โดยเฉพาะคนที่ประกอบธุรกิจค้าขาย จะนิยมสวดคาถาเรียกทรัพย์เป็นประจำ คาถาเรียกทรัพย์นี้มีพุทธคุณเรียกเงินเข้าบ้าน เคล็ดลับสำหรับคนค้าขาย ให้สวดก่อนเปิดร้าน หรือก่อนเริ่มต้นธุรกิจใดๆ ในแต่ละวันค่ะ และยังเป็นการช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต ในด้านโชคลาภ เงินทอง ปลดหนี้ ได้เป็นเศรษฐีอีกด้วย การสวดคาถาเรียกทรัพย์ ให้ตั้งนะโมสามจบ น้อมจิตระลึกถึง คุณพระศรีรัตนตรัย และหลวงพ่อเงิน แล้วให้ตั้งใจกล่าวคาถาสามจบ ตามนี้ สิทธิพุทธัง กิจจังมะมะ ผู้คนไหลมา ณชาลีติ สิทธิธัมมัง จิตตังมะมะ ข้าวของไหลมา ณชาลีติ สิทธิสังฆัง จิตตังมะมะ เงินทองไหลมา ณชาลีติ ฉิมพลี มหาลาภัง ภวันตุเม คุณผู้ฟังคะ เมื่อกล่าวบทสวด ครบสามจบแล้ว จงตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรตามที่ปรารถนา ค่ะ การสวดมนต์ หรือท่องคาถาให้ร่ำรวยได้นั้น ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งวัดผลได้ยากมาก ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้อย่างชัดเจน แต่การท่องคาถาทุกวัน ก็เป็นการย้ำเตือนจิตใจตัวเอง ว่าให้ขยันทำมาหากิน เพื่อก้าวไปสู่ความร่ำรวย เพราะความจนนั้น น่ากลัวกว่าที่เราคิด และสำหรับใครที่ไม่อยากจน หรือกลับไปจนอีก ก็ต้องขยันหมั่นเพียร ใฝ่รู้ ใฝ่ศึกษา สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เรานั้น ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือในชีวิตส่วนตัว รวมถึงในทุกๆด้านของชีวิต แม้วันนี้เราจะยังคงไปไม่ถึงฝันที่เราตั้งมั่นไว้ แต่ระหว่างทางเราก็สามารถที่จะวางระเบียบแบบแผน เพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้ ไม่มีบุคคลใดที่อยากจะเกิดมาแล้วต้องอยู่ในสภาพที่ขัดสนทางด้านการเงิน ทุกคนต่างปรารถนาที่จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ความยากจนก็เป็นเหมือนแรงผลักดัน ให้เราต้องอดทนและบุกบั่น เพื่อความสำเร็จในอาชีพ และหนทางที่เราตั้งไว้ ทั้งนี้เพียงความฝันและความตั้งใจจริง อาจจะยังไม่พอ เพราะสิบสิ่งที่จะกล่าวต่อไปนี้ ล้วนเป็นสิ่งที่ฉุดรั้ง ไม่ให้คุณไปถึงความฝันที่ตั้งไว้ และล้วนเป็นสิ่งที่นำคุณไปสู่ความยากจน ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง การขาดเป้าหมายทางการเงิน เป็นการไม่มีแผนทางด้านการเงินอย่างชัดเจน โดยเฉพาะแผนการออมเงินที่ไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้อย่างชัดเจน ว่าในแต่ละเดือนจะออมเท่าไหร่ และในบางครั้ง แม้จะตั้งเป้าหมายไว้ชัดเจนแล้ว ว่าแต่ละเดือนจะออมเท่าไหร่ แต่พอถึงสิ้นเดือน ก็นำเงินส่วนนั้นไปใช้ แทนที่จะนำเงินส่วนนั้นไปออม สอง ไม่มีวินัยในการออม จากข้างต้น เมื่อขาดเป้าหมายที่ชัดเจน การออมจะไม่เกิดขึ้นเลย หากขาดวินัย และความเสมอต้นเสมอปลาย ท้ายที่สุด เมื่อคุณขาดวินัยในการออม คุณก็จะไม่สามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินได้เลย เพราะการขาดวินัยในตัวของคุณเอง สาม ฟุ่มเฟือย อยากได้ทุกสิ่ง ทั้งที่บางสิ่ง ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณเลย หรือบางสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว คุณกลับซื้อมาเพิ่มอีก เมื่อถึงสิ้นเดือน เงินเดือนเข้า แทนที่คุณจะหักเงินออกไว้สำหรับออม คุณกลับนำเงินออมไปซื้อสิ่งของที่คุณอยากได้ ความฟุ่มเฟือย หรือการไม่มีความยับยั้งชั่งใจ นำไปสู่ความยากจนได้ อย่างไม่ต้องสงสัย สี่ ก่อหนี้บัตรเครดิต การมีบัตรเครดิต เป็นเรื่องที่ให้ทั้งคุณและให้โทษ หากคุณไม่สามารถจัดการกับค่าใช้จ่ายที่คุณใช้ในแต่ละเดือน การใช้บัตรเครดิตจนเต็มวงเงินในแต่ละเดือน ก่อให้เกิดภาระที่ต้องชำระในแต่ละเดือนที่มากขึ้น จนท้ายที่สุด คุณเลือกชำระแบบขั้นต่ำ และก็นำไปสู่การเป็นหนี้บัตรเครดิตในที่สุด ห้า หลงแบรนด์เนม กับดักของผู้คนส่วนใหญ่ในปัจจุบัน คือ กระเป๋า เสื้อผ้า จะต้องเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียง หรือแบรนด์เนม แม้ว่ากระเป๋า หรือเสื้อผ้าของแบรนด์ดัง จะมีคุณภาพที่ดีกว่ายี่ห้ออื่นๆ แต่หากคุณเป็นคนที่ไม่ได้มีรายได้สูง ก็ไม่ควรที่จะซื้อมาใช้ แต่ควรเป็นการซื้อด้วยเงินเก็บที่คุณสะสมไว้ น่าจะดีกว่า ไม่ควรตัดสินใจซื้อทันที เมื่อเงินเดือนออก เพราะเดือนนั้นจะทำให้คุณต้องหยิบเงินสำรองออกมาใช้จ่ายล่วงหน้า และเงินที่คุณเก็บออมไว้ก็จะลดลง ดังนั้นการออมที่คุณออมไว้ก็จะไม่เกิดประโยชน์ใดเลย หากคุณนำเงินออมมาใช้กับสินค้าฟุ่มเฟือย หก สังสรรค์ทุกสัปดาห์ สังคมไทยเป็นสังคมที่ชอบความรื่นเริง แม้ว่าการทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยตลอดทั้งสัปดาห์ จะทำให้เรานั้นอยากจะพักผ่อนหรือผ่อนคลายด้วยการสังสรรค์บ้าง แต่การสังสรรค์ทุกสัปดาห์ก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ควรลดจำนวนการสังสรรค์ เหลือเพียงเดือนละครั้งก็น่าจะเพียงพอ แต่หากอยากจะพักผ่อนและสบายกระเป๋า ก็น่าจะลองซื้อหนังมาดูที่บ้าน ในวันหยุดสัปดาห์ ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกที่ดี เจ็ด ติดการพนัน บ่อนทำลายความมั่นคงทางด้านการเงินที่ชัดเจนที่สุดคือการพนัน ไม่ว่าจะในรูปแบบใด ก็ทำให้การเงินของคุณนั้นล่มจมได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว ควรหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปข้องแวะเกี่ยวกับการพนันทุกรูปแบบ แต่ควรนำเงินที่จะไปเสี่ยงโชคมาเป็นเงินออมจะดีกว่าค่ะ แปด สร้างหนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนสินค้า ผ่อนรถ ผ่อนบ้าน หรืออะไรก็ตามแต่ที่สามารถผ่อนได้ คุณผ่อนหมด ทั้งที่รายได้ของคุณก็ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายในแต่ละเดือน เมื่อหักค่าผ่อนต่างๆ ถ้ารายได้ของคุณยังไม่พอต่อการสร้างหนี้ ควรจะหลีกเลี่ยงที่จะเป็นลูกค้าเงินผ่อนต่างๆนะคะ เก้า ขี้เกียจ สิ่งนี้ถือเป็นนิสัยของแต่ละคน ความเกลียดค้านไม่เคยทำให้ใครรวยขึ้นมาได้ จะเห็นว่าคนที่ไม่มีความรู้แต่ขยันก็ไม่เคยอดตาย แต่คนที่มีความรู้แต่เกลียดค้านก็ไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน หนำซ้ำ การเงินก็มีแต่ลดลง ลดลง สิบ กิเลส สิ่งนี้อาจจะคล้ายกับความไม่พอเพียง อยากได้ในสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องมี อยากได้ไปทุกสิ่งที่คนอื่นมี โดยไม่ได้นึกถึงแง่ของการใช้สอย ว่าสามารถใช้ได้จริงหรือไม่ พอซื้อมาแล้ว ก็ใช้เพียงไม่กี่ครั้ง ก็เลิกใช้ ค่ะ คุณผู้ฟัง จากสิบข้อที่กล่าวมา ก็เป็นสัญญาณที่นำไปสู่ความยากจน ทุกสิ่งที่กล่าวมา เป็นความจริงที่เกิดขึ้นจริง เรารู้อยู่แก่ใจว่าควรจะทำอย่างไรที่จะไม่ก่อหนี้ และทำให้มีรายได้เพิ่ม แต่เรามักจะหลงอยู่กับวัตถุ หรือสิ่งของสวยงามที่ไม่ได้ยั่งยืนนิรันดร์ แม้ว่าของบางสิ่งอาจจะมีค่าทางจิตใจ แต่เราต้องรู้ตัวอยู่เสมอ ว่าเราสามารถซื้อได้ หรือซื้อไม่ได้ ควรจะซื้อตอนไหน และควรออมตอนไหน อย่าขาดวินัย ควรจะตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน และทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างเคร่งครัดนะคะ แล้วสิ่งที่คุณคาดหวังจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ คุณผู้ฟังคะ ชีวิตของคนเรานั้นสั้นนัก จงหมั่นทำความดี สร้างบุญกุศลไว้ให้มากๆ เพราะบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จนะคะ ขอขอบพระคุณที่มา เนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่ ขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าหากท่านเห็นว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้ท่านได้โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานด้วยนะคะ การให้ธรรมเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวงค่ะ สุดท้ายนี้ทางเราขอบุญกุศลทั้งหลายที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ให้ท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบเจอกันได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ